แต้มแรกครับผม นี่ครับ <laughs> หัวเป็นโลครับ ตัวเป็นขีดครับผม S3 ครับผม 10-20 ไบสันครับ ใช่ครับ เต็มปาก เยี่ยมครับ ปลาตัวแรกที่ผมได้ครับ ผมจะปล่อยนะครับ เพราะว่าผอมมากครับ ดูครับ ดูหัวครับ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ที่ว่าผมจะปล่อยครับผม นี่นะครับ เป็นคลองครับผม ผมจะปล่อยมันคืนนะครับ แข็งแรงดีครับผม ไปครับ มาอีกแล้วครับผม นั่นนะครับ เสีย โอ้ ตัวนี้มีโล 6 โล 7 ได้ครับ สุดจริงครับผม เทียบกับตัวเก่าดูครับ นี่ครับ เทียบกับตัวเก่าครับผม ดูตัวครับ เป็นไงครับ แต้ม 3 ครับผม แต้ม 3 ครับ ตัวเล็กครับ มันบ่ใหญ่ปานใดครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ ตัวที่ 3 แจ๋ว ตัวที่ 4 มาแล้วครับ สุดยอดมากเลยครับ โคตรใหญ่ โอ้โห ไม่รู้ว่าเข้าได้ไงครับ อ้วนตับเลยครับ อ้วนแต่สั้นครับผม ดูครับ <laughs> เป็นไงครับนั่นนะ ดูครับ ความใหญ่ครับผม แต่ว่าสั้นครับผม ดูครับ ผอมๆ นิดนึงครับ แต่ว่าท้องเนี่ย โอ้โห เบ้อเริ่มครับผม ดูครับ กบเต็มปากเลยครับ สุดยอดครับ ไม้เดียวครับ รู้เรื่องครับ ตรงนู้น กว่าจะตีถึงครับ ไกลมากครับ ยอดครับ เหมือนเดิมครับ S3 ครับ ครับ น้ากัดแล้วครับ นี่ไม่รู้จะเห็นจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ดูกันครับ นะครับ สับแล้วนะครับ ดูนะครับ S3 จะยกให้ดูครับ โอ้โห โอ้ ตัวนี้เลยมีสองครับ ตัวนี้ครับ ของจริงครับ ดูกันครับ ว่าสองจริงไหมครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ตาชั่งนะครับผม นะครับ ปั๊บ 2 โล 3 ครับผม โทฟี่ครับ มันมาแล้วครับ นานาตัวที่ 5 ครับผม ตัวนี้มีสองครับผม ตัวนี้จะมี 2 โลครับผม นี่ครับผม นานาครับ ไม่ใช่ชะโดนะครับ นี่ช่อนใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับ สุดจริงไหมครับ นานาดูดิครับ เพิ่งจะเคยเห็นนะครับผม ของจริงครับผม ตัวที่ 6 มาครับ ตัวที่ 6 ครับผม นี่ครับ ตัวที่ 6 ครับ รองของโทฟี่ครับวันนี้ครับ จริงครับ ดูครับ ผมวัดครับ ทะลุครับ สุดจริงครับผม S3 ครับ S3 สุดจริงครับ ไวมากครับรอบนี้ครับ ไวมากครับผม ตัวที่ 7 ครับผม เต็มปากอีกแล้วครับ ตัวที่ 7 สองตะขอครับผม เต็มปากครับ สุดยอดครับ โลนิดๆ ครับผม Let's go นานาครับ ตัวที่ 8 ของวันนี้ครับผม ตัวที่ 8 ครับผม โอ้โห เมื่อกี้หลุดสองครับผม ตามอีกหนึ่งตัวครับ เป็นตัวที่ 8 ครับผม ไซส์สวยครับ โอ้ นะครับ เตรียมตัวกลับครับ ตัวที่ 8 ครับผม นี่ครับ เป็นปลาเลี้ยงลูกนะครับผม นะครับ ลูกครับ ผมจะปล่อยนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าเป็นปลาเลี้ยงลูกครับ ตัวผอมมากครับ ไม่เอาครับ ตัวที่ 8 ตัวที่ 9 ครับผม ตัวที่ 9 ปล่อยนะครับ ตัวนี้ ผมตีไปแล้ว กอไม่ได้กอนะครับ ตีไปปุ๊บแล้ว ให้กบเนี่ยมันอยู่กลางลูกนะครับ แล้วปลาก็ชาร์จเองครับผม ตัวนี้ปล่อยครับ ไม่เอาครับ เนี่ยนะครับผม ตัวนี้ครับ นี่ครับ ฝูงคอกครับ เริ่มมาแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับ นี่ผมจะปล่อยให้เลี้ยงลูกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผอมมากครับผม นี่นะครับ ปล่อยเลยนะครับผม ไม่ต้องเสียเวลาครับ ปล่อยครับ เพราะผอมมากครับ ดูดิครับ นี่ครับ ลูกครับ มา เริ่มมาแล้วครับ ได้กลิ่นแม่ ปล่อยครับผม ไปครับ สุดยอดครับผม ฝนเริ่มมาแล้วครับ คงต้องกลับบ้านนะครับ วันนี้ได้แปดตัวครับ แปดตัวไม่นับหลุด ไม่นับขาดเว้ย ไม่นับหลุด ไม่นับปล่อยนะครับ แปดตัวที่ได้ ได้เจ็ดตัวนะครับผม ปล่อยไปสองนะครับ โอเคครับ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอครับ ผมครับ